สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผม PlaAroy และผมก็ว่างผมก็เลยจะมาเล่นเกมกัน เกมนี้มีชื่อว่า Paper Hero Repo อะไรสักอย่างนะครับ เหมือนว่าจะเป็นตัว Early Access ที่เปิดให้เล่นฟรีเนาะเดี๋ยว ไปดูกันเลย อุ้ยอะไรวะเนี่ย
In the land far beyond the reach of ordinary maps, there lies a unique city called Paper Town.
Paper Town เมืองกระดาษ
Cheerful cardboard people live there,
อ๋อ
always inventing amazing new things beyond imagination.
เป็นนะ คอยคิดนวัตกรรม และสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ
The most brilliant minds among them work tirelessly in a grand lab,
คน ที่ฉลาดที่สุดทำงานอยู่ในแลบ โอ๊ยอะไรอ่ะ
a hub of creativity and fun.
มีแต่ความคิดสร้างสรรค์และ ความสนุก
Life in Paper Town was serene
ชีวิตในเมืองกระดาษนั้น
and happy.
มีความสนุกสนาน มากมาย
Until one day when the first bombs fell.
จนกระทั่งวันหนึ่ง ระเบิดลูกแรกได้ตกลงมา Paper Hero Episode 0 นายไม่ใช่พวกเรา กด F เพื่อเปิดไฟฉาย อ๋อ อันนี้ โอ้โห แป๊บนึงนะ เดิน อู้เหี้ย ทำไม กดชิปแล้ว <laughs> ส้นตีนขึ้นมา ปึ๊บปึ๊บอ๋อ กดแท็บเพื่อดูว่าเราควรไปที่ไหน มีทางซ้ายกับทางขวา อันนี้ใกล้กว่า อันนี้แล้วกัน ต้องการกุญแจสีน้ำเงิน กด spacebar เพื่อ double อ๋อ สามารถ double jump ได้ โอเค ค่อนข้างวิ่งเร็วเลยนะเกมนี้เนี่ย กด W แล้วก็ Control เพื่อสไลด์ อ๋อ เราสไลด์ได้เกมมันดูเร็วมากเลยนะเนี่ย ยังไงได้กุญแจละ โอเค เข้าใจละ มาละ <coughs> เราต้องหนีออกไปจากที่นี่เหรอ หรือยังไง เสียงอะไรอ่ะ อุ้ย อ้าว เราถีบนี้แตกได้ด้วยเหรอ ไม่มีโน้ต ประตูทุกประตูโดนอยู่ๆก็ล็อก ถ้าเกิดมีคนอ่านนี่อยู่มาหาฉันได้ที่อะไรสักอย่าง น่าจะถูกฆ่าทิ้ง โอ้อาจจะเวียนหัวหน่อยนะ พอดีว่าค่อนข้างเร็วเลยล่ะ นี่นะ น่าจะเอาของออกก่อน นี่ไง โอเค กด left shift เพื่อเตะ bottom text โอ้เตะมันก็ระเบิด ประกาศสำคัญ พนักงานทุกคนต้องรายงานไปที่หัวหน้า เกี่ยวกับความคืบหน้าของงาน ก็ปกตินะที่เราจะต้องรายงาน
To whoever's listening to this message,
ถึงใครก็ตามที่ได้ยิน
please go find a safe place and hide.
ไปหาที่ปลอดภัยและซ่อนซะ
The quarantine situation has gotten
สถานการณ์ตอนนี้มัน
complicated.
อธิบายยาก หน่อย
I beg you,
ฉันขอร้องล่ะไปซ่อนซะ
hide. The corridors of the facility are not safe right now. Please.
มันบอกว่าที่ corridors ก็คือที่ระเบียงนั้นไม่ปลอดภัยอู้กระดูกแต่เป็นกระดาษ เกมผีกระดาษแล้วมันจะน่ากลัวได้ยังไงวะและเกมผีที่เร็วขนาดนี้มันต้องไม่ใช่เกมผีดิวะ มันต้องเป็นเกม fast pace เดินยิงแบบดู แน่ๆใช่ไหม โอเค ดูเหมือนจะไม่ใช่ ยิง พวกมัน ยิงพวกมันยิงยิงอู้ปืน แล้วนะ ต้องการปืน ไอ้นี้ละกัน จะเอาปืนได้ไง น่าจะต้องขึ้นไอ้นี่ วันนี้ไงไปตามเป๊ปคลิป กดเมาส์ซ้ายเพื่อยิงแล้วก็กด ขวา เพื่อยิง อ๋อเรายิง แม็ก แล้วก็กดคลิกขวาเพื่อยิงหมดแม็ก แล้ว ชูต โอเคกูได้ปืนแล้วใครจะทำอะไรกูได้วะ ฮะกูขออุ๊ย แต่เกมค่อนข้างเร็วมากเลยนะ แบบวิ่งไวความเร็วตัวละครเราไวมาก เราต้องไปที่นั่น ปืนอ๋อกระสุนกดปุ่ม ฮับ แต่เราก็ไม่รู้นะว่าเราจะยิงอะไร โอ้ยไหน ต้องการพลังงาน จากกระป๋องเขียว นี่ไงต่อ ไม่ใช่ต้องไปใส่ตรงไหน อุ๊ย กูทำอะไรเนี่ยอ๋อมาใส่ตรงนี้พอดี ก็ไปเปิดประตูตรงนั้น เกมกำลังเซฟ
Dear test subject, greetings from Biofold, the place of innovation for the most gifted dreamers.
อะไรอ่ะ
It appears you have just volunteered to participate in test number 3.
มันบอกว่าเรา
3, 3.
สมัครใจขึ้น มาเพื่อทดสอบ
This test is designed to evaluate combat ability and survivability in subjects classified.
333
Thanks to heroes like you,
ขอบคุณสำหรับ ฮีโร่อย่างคุณ
Paper Town will survive. Staff declared unfit for continued operation.
เมืองกระดาษ นั้น จะต้องอยู่รอด
Biofold staff are currently indisposed.
อ่าฮะ
We apologize for the inconvenience. Your objective in the test is to die.
อุ้ยนั่นนะคืออะไร
Use anything you can, but do not survive. Welcome to
ยินดีต้อนรับเข้าสู่นรก
hell.
อุ้ย อ้าวอ้าว เตะ อ๋ออย่างงี้ก็มันดีครับ อยากโดนว่ะ มันเป็นตัวกระดาษปิดตาไว้เนาะ
Test subject demonstrates lack of listening comprehension. Structural integrity compromised.
เฮ้ย ไอพวกนี้มันมีตาด้วยนะ
Surrender is recommended.
ต้องการกุญแจสีแดงกุญแจสีแดง อยู่ข้างในนะ ต้องมาทางนี้แน่ๆ นี่ไงเปิด เปิด
Resistance.
พวกนี้มันเป็นตัวยังไง อ๋อถ้าเป็นสีแดงคือมันตายแล้ว โอเค กดหมดไม่รู้ปุ่มอะไรกดหมด อ๋อเปิดตรงนี้สวย อ้าวอ๋อนี่ ต้อง ทำไงมันถึงจะระเบิดเหรอ
You disgust me.
Do not open board it will rot.
Open the door อุ้ย ได้ปืนใหม่ปะ เชฟแกนิเตอร์ อุ้ยบอส ไม่มีกระสุนแล้วทำไงอ่ะ หนึ่งเก็บก่อน ฮึบ ฮึบ
Error. Incompatible test subject. Test terminated.
หนึ่งเก็บกระสุนให้ครบก่อน เพราะเราก็ อุ๊ย นายเป็นใคร ฮะ เมื่อกี้กูทำอะไรอ่ะ กูเก็บไอ้นี่ มันคือเทปเนาะ เสียงอะไรวะ มันยังมีเสียงอยู่เลยอ่ะ เสียงมาจาก อุ๊ย นี่ไง คลีน โอเค อ๋อ ให้รักษาความสะอาด ถึงพาโลง ออร์แกนิก ดีมีเวที่โมเดิร์น ไม่มีอะไรมาก เสียงอะไรวะ ได้กุญแจสีเหลืองแล้ว เฮ้ย ฉันเคยมาที่นี่มาก่อน ไม่มีอะไร กด อ๋อ เอามาวนมาที่เดิมให้เรามาเปิดประตู อุ้ยเหี้ย โอ้โห